เสียงระเบิดปิงปองดังสนั่นหน้าเวทีคอนเสิร์ตวงดนตรีชื่อดัง ขณะแสดงภายในงานฤดูหนาว อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย สิ้นเสียงระเบิดกลุ่มวัยรุ่นชายหญิงบาดเจ็บ 10 คน บาดแผลจากสะเก็ดระเบิดที่รุนแรง สร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้ร่วมงาน หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ควบคุมตัววัยรุ่นชายอายุ 15 ปี ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุได้ สารภาพมีเหตุทะเลาะวิวาทกับคนในงาน จึงหวังปาระเบิดเพื่อแก้แค้น ช่วงเดือนธันวาคมหลายจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะจัดงานประจำปี เพราะถือเป็นช่วงเฉลิมฉลองส่งท้ายปีหลังฤดูการเก็บเกี่ยว ประกอบกับว่างเว้นจากการจัดงานรื่นเริงต่อเนื่องมานานเกือบ 2 ปีจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้เมื่อเกิดการรวมตัวของกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ เฉพาะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดเหตุวัยรุ่นทะเลาะวิวาทในงานแสดงคอนเสิร์ตประจำปีของจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดเลยโดยเฉพาะที่จังหวัดอุบลราชธานีมีวัยรุ่นถูกยิงเสียชีวิต 1 คน
ก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของวัยรุ่นก่อนนะครับว่าในวัยนี้เขาต้องการการยอมรับจากกลุ่มเพื่อนแล้วก็ต้องการยอมรับจากสังคมฉะนั้นก็ถ้าเขาอยู่ในกลุ่มที่โชคร้ายว่าไปอยู่ในกลุ่มที่เด็กอาจจะเป็นเด็กไม่ดีนะครับเขาก็อาจจะไปทำในต้องการไปสร้างพฤติกรรมในทางที่ผิดก็คือต้องการอาจจะใช้ความรุนแรงก่อความก้าวร้าวเพื่อจะได้การยอมรับจากกลุ่มเพื่อนว่าฉันทำได้ฉันเป็นผู้นำนะครับก็เลยทำให้เกิดแล้วก็ยิ่งด้วยความที่เวลาที่เกิดงานบุญเหล่านี้ครับก็อาจจะมีการใช้แอลกอฮอล์หรือว่าการใช้สารเสพติดซึ่งสารเสพติดเหล่านี้มันทำให้เรื่องของสมองส่วนของการยั้งคิดนะครับความมีเหตุผลนั้นมันเสียไปฉะนั้นเขาอาจจะทำอะไรโดยที่ขาดเหตุผลและขาดการยั้งคิดครับก็เลยทำให้เกิดความรุนแรงแล้วก็เกิดก่อเหตุอันตรายวิวาทพวกนี้ต่างๆได้นะครับ
การรวมตัวของกลุ่มวัยรุ่นในงานแสดงคอนเสิร์ตที่สุ่มเสี่ยงต่อการก่อเหตุทะเลาะวิวาทและยังสะท้อนภาพการจัดงานที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคทำให้ขณะนี้หลายจังหวัดเริ่มทบทวนการจัดงานประจำปีและกิจกรรมในช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยเฉพาะที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่ปีนี้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานเคาท์ดาวน์เป็นงานเทศกาลชักว่าวเคาท์ดาวน์ซึ่งกิจกรรมภายในงานจะเน้นการเปิดเวทีให้กลุ่มวัยรุ่นแสดงความสามารถเช่นการประกวดเต้น การแสดงโชว์ว่าว โดยไม่มีการจัดเวทีแสดงคอนเสิร์ตเหมือนเช่นทุกปี